วันนี้ทาง Komfortsound มีผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Rega เป็นรุ่น Planar สาม ครับ Planar สาม เนี่ยใช้เวลาในการพัฒนาจาก อันนี้จะเป็นตัวเก่านะฮะ อาร์ พี สาม สอง ปี การพัฒนาจาก อาร์ พี สาม มา Planar สาม เนี่ยเราพัฒนาใหม่หมด มีแค่ สอง part เท่านั้นที่ใช้ร่วมกับ อาร์ พี สาม ตัวเก่า คือ หนึ่ง ฝาปิด สอง ตัวมอเตอร์สำหรับตัว tone arm เนี่ยมีการพัฒนาใหม่หมดจากตัว อาร์ พี สาม Arm Tube เนี่ยดีไซน์ใหม่เพื่อลด resonance ให้ต่ำที่สุด Tracking Force ของตัวใหม่อ่านง่ายขึ้นนะครับ ตัว Counterweight ก็เปลี่ยนใหม่ แท่นยึดเอาออกแบบให้หนายิ่งขึ้น มีความแข็งแรงมากขึ้น เพื่อให้มั่นใจว่าการสั่นน้อยลง นอกจาก arm แล้ว ตัวแท่นเปลี่ยนใหม่หมดครับ ของใหม่จะเป็นสีเงาเป็น high gloss มีให้เลือกสองสีดำและขาว ตัวแท่นจะเป็นอะคริลิกนะครับแซนด์วิชกับตัวโครงสร้างนะครับ มันจะได้ความมันเงาของอะคริลิก จะดูเหมือนเป็นอะคริลิกทั้งชิ้นเลย จะดูสวยหรูกว่าเดิม นอกจากนั้นเนี่ย Planar สาม ยังมีการเปลี่ยนชิ้นส่วนที่สำคัญอีกอันคือ platter platter ของ Planar สาม เราได้เลือกสรรพัฒนาให้มันเงาขึ้นคุณภาพสูงขึ้นใสขึ้น ตัวขอบด้านข้างมีการปัดสวยงามครับ ความลับของ Planar สาม อยู่ที่ Housing Bearing ตัวนี้ครับ จากที่ผมได้ทดลองฟัง Planar สาม เนี่ยคุณภาพเสียงดีขึ้นเยอะ ส่วนสำคัญมาจาก Housing Bearing ตัวนี้ ชิ้นส่วนนี้จะทำหน้าที่รับ platter ทั้งหมด ตัวโครงสร้างของ platter เนี่ยครับจะรับทั้งหมดสำหรับ อาร์ พี สาม เนี่ยจะใช้วิธีขันล็อกในของเดิมนะฮะ พอขันล็อกปุ๊บให้แน่นติดกับตัว plit จะเกิดความเครียดขึ้นทำให้คุณภาพเสียง drop ลง ในตัว Planar สาม ทาง Rega ได้พัฒนา Bearing Housing ขึ้นมาใหม่ ใช้วิธีไขลงไปกับ plit เลยโดยตรง จะไม่มีstress เกิดขึ้น สรุปในภาพรวมนะครับ Planar สาม ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นอย่างมากจาก อาร์ พี สาม นะครับ ทั้งในด้านรูปลักษณ์และคุณภาพเสียงนะครับ ลูกค้าสามารถทดลองฟังได้ที่ปิยนัททุกสาขานะครับหรือจะมาที่ Office Komfortsound ก็ได้ และเรายังมีdealer ที่ ซี ดี ซี นะครับ ร้านชื่อ Flashback Record ครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากครับ